เฮาไปเขาวัด
มาหอดบุญเลยพี่น้อง
เขาไปได้บ่นี่คือรถลายแท้ ให้ข้าเจ้าเอารถออกให้แน่ ให้ข้าเจ้าเอารถออกให้แน่นะ
เฮ้ยหมักปอกแปก
โรงทานเขาวัด เออให้ข้าเจ้าเอารถออกให้แน่นะ
โรงเรียนบ่เฮ้ยนี่
เออนี่โรงเรียน
เออ
มื้อวานนี่มื้อวานมื้อซืนนี่ผัดสั่งไอติมผัดบ่ฮ้อนผัดบ่หนาวบ่ มาฮ้อนมื้อผัดหนาว
มาเด้อยายมาเด้อ
มาเด้อน้ำลัง มีหลายอย่างไหน ลูกเด้อลูกเด้อ
บุญมาแล้วเข้าไข่พี่น้องอยู่แซ่บอันนี้หมอลำเลืองสิลงใส่เลยหอดแล้วพี่น้องเอ้ย โรงทานไอติมน้ำหวาน หมักโมหมักแตง ลิไว้ลิ สาธุบุญนำ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะจ้าขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อ ให้เราจับ พอสอง ดีนะลูก มากไหม
พอดานี่มาบ่ได้อีกแล้ว
มาบ่ได้ค่าลูก
ค่าลูก ค่าลูกน้อยอีกแล้ว
เพิ่นแจกเพิ่นอ่ะ พอแล้วจะไปเลาะเบิ่ง ไปเลาะเบิ่งบุญเพิ่นก่อน ยังก่อนแล้วนะ ย่างลูกย่างน้ำมวยมวย เร็วเร็วเร็ว
กูก็จะให้มึงกินลายน้ำพัดลมนั่น
<coughs> ตัวมวย หึ จัก ไปยัง ย่างน้ำปลาลูก ย่างน้ำปลาดำบุกได้
เออมีโรงทานมีสองลังลังนี่กำลังทางใน
เอาออกแต่ทงก็ได้มา แต่ถือเอาแต่ขวดนะ เออ
ฝุ่นเขาตาอยู่คันตาอยู่นิ่ม
ไปย่างน้ำปลาดำ ไป ไปไม่ไง
น่ะมีแต่แก้วพัง
ร้อยอย่าเหยียบเด้อนี่สายไฟ
น้องมินนี่ ถือจอบมาใส่ไอติม เพิ่นแจกแล้วบ่ แจกแล้วบ่
เสื้อผ้า
แจกหยัง
เล่นมาไง
อันนี้ เดี๋ยว
อันนี้โรงเรียนนามงพี่น้องเตรียมสิพร อยู่ในนี้ก็ลงทาน บ่ได้ให้ว่างนะเฮ้ย
เอากล้อง
แม่น้องเดือน
สองขวดบ่ได้เต็งได้มาสองกล่องเต็งก็เอาน้ำผลใหญ่อ่อน
โรงทานเฮ้ยโรงทานมันจะใช้ไหนเฮ้ยนี่
ฮะ
โรงทานมันจะใช้ไหนเฮ้ย
สบายดีอันนี้เป็นของทางของเอเจน้ำทิพย์
เอ อสาธุบุญน้ำเลอะเจ้ เจน้ำทิพย์ไอลู สาธุบุญน้ำเด้อคอยได้บุญละลาย อันนี้น้องน้อยนักเรียนมาแต่ละโมงเตรียมสิมาผ่อนแข่งกัน เฮ้ยห้างเสื้อผ้าตัวนั้นคือใหญ่เลยเฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย แพงอะไรเนี่ย
บ่ไปเอาคือกันบ่หวาน
นั่นแหละแพงอะไรเนี่ย
ไปเอา
มาลงในตลาดมันปังเลย
ของแจก
โอ้ยไปก่อนนี่นะฮะ
กินนะแม่ร้อย
อันนี้อยู่เดินโรงเรียน
โอ้ยแต่พอเจียนเบิร์ดเจียนเบิร์ดก็ไปซื้อในชวนนั่นน่ะเฮ้ย
โรงทานมีอยู่ช่องบ่อนอยู่เดินโรงเรียนแน่อยู่ในวัดแน่ โอ้ยพี่นาง
เจ้า
จะมานั่งก่อนหมู่ ไปยาย
น้ำข้าวไอ้มา
อืม อืม อันละคายหมักแคนตาลูป แคนตาลูป
ต้มนับผู้น้อย
แต่ว่าหมอลำเลือกยักษ์สิไปลงอยู่ใส่พี่น้องเอ้ยยังบ่ฮู้ เขาจับบ่ทันมา บ่ทันได้แจกพี่น้องเอ้ย สงสัยเพลนแล้วบ่จักรอบบ่ายบ่จัก ร้อยปะ ผูกไปเบิ่งกันนะ นั่นแหละ มวยปะ ถือดีๆลูกถือดีๆไปเบิ่งห่านนะ คือใหญ่อยู่แท้ เฮ้ยดำ ไปย่างลูก โอ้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  เกือบปากคาบ ไว้เอาใส่ถุงยางนี่เอา กล้องอีกแล้วนะ จับคนละหู เออ เอาหิวเอามัน มีชุดงาม ใช้เดินหมอลำเรื่องอยู่ใช้
ลมเร็วคู่
โอ้ยย่าใส่บ่เป็นเด้ออันนี้ เออส่ง
งามได้ ทำอะไร
เดินโรงเรียนเขาเจ้าอันนี้
เขาใส่มันสิก่อนนะ
บ่แล้วใส่สูงๆคืออยู่ดอกโตบ่จ่อย
220
220
กีบเด้
เอาแค่เก้าได้
เออธรรมดาเลย200
เพชรกับราคาเดียว
อืม
มีมนต์ไหม มีสีมนต์ไหม เสื้อมันจะมีมาถูก
ย่าน่ะจะได้แต่เสื้อกันยาว อืม มันพื้ไปจักเลย มันพื้
เสื้อขาวโอ้ยเป็นเทรนนะนี่ นี่แหละเสื้อขาวธรรมดา
มันพื้คือสิแม่น เออคันตัวใหญ่แบบนี้สิใส่ได้อยู่
ไหน
นี่
ป้ายังบ่ใหญ่อยู่
หักหญ้าใส่มื้อนั้นในบุญมันให้ฟังน่ะหัดพุง
ยังบ่ใหญ่เสือนี่
มันหัดพุง
เสือเป็นยาวเจ้าฮัลโหล
ใช่เราจะจากได้นะ
นี่เสือ
แบบไอ้มวยปลาคายน่ะ ทางในนี่
ทำดูเนาะ
เอาลูก ใช่ เออบ่ได้ออกไปถ้าออกจากซื้อ พี่น้องเอ้ยเลาะหันนั่นหันนี่บ่ได้เอาดอกเลาะเบิ่งซื่อ
โอ้โหเจ้าก็มาคอยดองให้ดอง จะแม่เจ้าก็โหบ่แม่
ๆ เสื้อลุยดีออ งามมีตัวงาม เล็กน้อยลายเนาะเขาเตรียมสิพอน
เฮ้ยเองมาลดลงท่าแหลนเขามาไปใช้เลย
อยู่ไส
คือว่าถอยหลังเขามานะ
ถอยเข้ามานี้
คือว่าถอยหลัง
ไปเลย
ไปเจ้าไปทางไหน ถอยหลังเขามา
แล้วมันเหี่ยลูก เออซื้อเอา
เศร้าเศร้ากัน
ลูกสร้างน้อย
สบายดีป่ะลูกสบายดีพี่น้องพาลูกสาวมา
<laughs> บ่เฮ้ยสิพอดแล้วนี่ <laughs> อืม บายสิพอด กู้เพิ่นอันนี้ <laughs>
ป้ายคือบ่มีชื่ออะนะ
ยังอยู่กับวัดแม่ไปเอามาให้
โรงทานข้าวผัด
ทางนี้ก็